ช่วงคนดีร่วมทางร่วมทำ สนับสนุนรายการโดย
วี ทัส จี พี เอส ทุกการเคลื่อนที่ของรถจะอยู่ในมือคุณ สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม หก หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์
ค่ะก็กลับมาพบกันในช่วงที่สองนะคะ วันนี้นะคะดิฉันก็ได้เรียนเชิญนะคะ ผู้ประกอบการเป็นผู้ผลิตที่นอนคุณภาพนะคะ วันนี้ท่านทั้งสองคนก็ได้อยู่ในรายการของเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อ่าคุณพี่บรรคุณบรรจบสาอ่าสายแย้ม
สายแย
สายแย้ม
และคุณองค์อาจเลิศพรภักดีวงศ์นะคะ ตอนนี้เราก็ท่านทั้งสองคนก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับรับผลิตที่นอนเลยใช่ไหมคะต้องใช้คำว่ารับผลิตเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะรับผลิตที่นอนนี่เป็นที่นอนแบบไหนบ้างอะคะ
ครับ คือที่นอนทั่วๆไปในท้องตลาดเนี่ย
ค่ะ
มีวัสดุที่ต้องทำที่นอนเนี่ยมีอยู่สี่ห้าประเภทนะครับเรารับ
ค่ะ
ค่ะ
ผลิตทุกประเภทนะครับก็มี
รับ ค่ะ
เป็นระบบสปริง
สปริงใช่ค่ะ
นะครับ Pocket Spring นะครับ
มี pocket spring ค่ะ
ครับเป็นฟองอัด
ฟองอัดค่ะ
นะครับแล้วก็ยางพารา
ยางพารา
ครับแล้วก็ memory foam นะครับ
memory foam คือ
คือต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมตัวหนึ่ง
ค่ะ
นะครับที่เอามาทำที่นอนแล้วให้ทางผู้บริโภคเนี่ยได้สัมผัสนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สบายในการพักผ่อนนะครับถือว่าเป็นนวัตกรรมตัวที่ดีที่สุดณตลาดณตอนนี้นะครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อเวลาสั่งที่นอนนี่ก็คือเป็นคือรับผลิตนี่คือลูกค้า รับผลิตนี่คือสั่งปลีกได้ไหมคะ
ครับ
สั่งได้
เดี๋ยวท่านผู้ชมแบบว่า <laughs> รับผลิตแล้วต้องสั่งเยอะๆอย่างเดียวก็ได้
ก็ ไม่จำเป็นครับนะครับเราสามารถผลิตตั้งแต่หนึ่งหลังนะครับ
ค่ะแล้ว อืม
จนเป็นร้อยหลังถึงพันหลังได้ตลอดครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ว่าการผลิตเนี่ย อ่าในในสเปคที่ที่ลูกค้า จะสั่งเนี่ยก็คือส่วนใหญ่แล้ว ทางบริษัทเนี่ยขาย อันไหนขายดีที่สุดนะคะมีคนสั่งเยอะที่สุด
จริงๆต้องเรียนอย่างนี้ฮะตัวที่นอนเนี่ยขึ้นอยู่กับทางผู้บริโภค
ค่ะ
นะฮะว่าชอบวัสดุแบบไหนนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ feeling หรือการสัมผัสในการนอนแบบไหนซึ่งแต่ละท่านเนี่ยจะไม่เหมือน
ค่ะ
ค่ะ
กันนะครับแต่ถ้าพื้นฐานหลักๆนะตอนนี้บ้านเราเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ยางพาราป่ะคะ
ก็จะเป็นยางพาราถูกต้องครับเป็นยางพารานะครับแล้วก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
Pocket Spring หรือสปริงทั่วไปท้องตลาดครับ
ค่ะ ค่ะ แต่แต่อะไรนะคะอีกอันสุดท้ายที่เป็น
Memory Foam ครับ
Memory Foam
อ่าค่ะ
ครับ
อย่างอันนี้ก็น่าจะแพงไหมคะ
คือถ้าถามเรื่องของนวัตนวัตกรรมตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็น นวัตกรรมที่ ราคาสูงที่สุดณตอนนี้ครับ
อืมเหมือนเหมือนแบรนด์ที่แบบยี่ห้อดังๆ
ค่ะ
ครับ
แบรนด์เขาเขาจะใช้นวัตกรรมตัวนี้ไหมคะ
คือทุกแบรนด์ส่วนใหญ่ก็จะมีนวัตกรรมตัวนี้นะครับของเราก็มีนะครับคุณภาพเทียบเท่าครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ
อืม
ถือเป็นนวัตกรรม high-end
อ๋อ
สูงสุดแล้ว
ระดับ
อืม
ค่ะ
ไฮเอนด์นะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะ คือคือที่ถามเนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่จะสั่งเขาจะสั่งที่นอนกันณปัจจุบันเนี้ยเขาที่มีที่นอนสปริงโรงงานเนี่ยรับรับมาทั้งสี่แบบแต่ว่าในในภาพที่เห็นก่อนหน้านี้จะเป็นชั้นๆคืออะไรคะ
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ตัวนั้นคือวัสดุวัสดุที่ทำให้ผ้าในการสัมผัสเนี่ยในการนอนให้สบายยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าเราเรียกว่าชั้น
ค่ะ เนี่ย ค่ะ
layer นะครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ครับ
ก็จะมีที่จะมีแบบนี้ด้วย
ครับ
ค่ะแล้วการไปหาลูกค้าเรา present กับลูกค้าในการสั่งทำยังไงอะคะ
ก็ส่วนใหญ่ทางลูกค้าเองอย่างเช่นเป็นลักษณะงานโครงการ
ค่ะ
พวกหอพักนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
โรงแรมสี่ดาวห้าดาว
ค่ะ
นะครับพวกนี้ก็จะเป็นเอ่อ volume หรือเป็นจำนวนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็มีการนำผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะครับไปนำเสนอแล้วเราสามารถปรับแต่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตามความต้องการของ owner นะครับหรือผู้บริโภคได้อย่างที่เรียนเบื้องต้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าที่นอนเนี่ยแต่ละท่านชอบความนุ่มไม่เหมือนกันถูกต้องครับถูกต้องครับ
ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ อ๋อแล้วที่นอนโทษนะคะคุณ
ครับ
อ่าองค์อาจคะส่วนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคะขอสักครู่เห็นภาพเห็นไหมคะนี่คือรูปรูปรูปแบบ
ครับ
นี่คือรูปแบบของผลิตภัณฑ์ของเราครับ
รูปแบบ ตัวอย่าง
โหสวยนะคะสวยค่ะ
ครับ
สวยค่ะ
มีทั้งเป็นเตียงแล้วก็เป็นที่นอน
อ๋อเตียงก็มีใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับเป็นหัวเตียง
คะ ค่ะอ๋อนี่คือแบบว่าดูแล้วหรูหรามากเลยนะโทษนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
คุณองอาจราคาแพงไหมคะเรามีราคาตั้งแต่เท่าไหร่
ครับ ราคา คือราคาเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณภาพของลูกค้าที่ต้องการมีหลักตั้งแต่สี่ห้าพันจนไปถึงสองสามหมื่น
ค่ะ ค่ะ งั้นแสดงว่าราคาอ่าของโรงงานคุณนี้ถ้าเกิดว่าคุณภาพราคาถูกก็ของไม่ดีหรือเปล่าคะ
เอาไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ ครับ
ต้องไปเทียบ
<laughs>
<laughs>
เทียบกับตัวแบรนด์ตัวแบรนด์แล้วของเราเนี่ยอย่างสมมติไปซื้อพวก
ค่ะ
Interbrand เนี่ยราคาอยู่แปดเก้าหมื่น
ค่ะ
ค่ะ
ของเรานี่ไม่ถึงห้าหมื่นก็สัมผัสได้ละ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะเพราะได้ได้ได้มีคนแบบว่าเคยไปสัมผัสกับที่นอนของโรงงานมาบอกว่าซื้อหลังละสี่ห้าพันนี่นอนโอเคมากเลยไม่ไม่จำเป็นที่ต้องมีเงินเป็นหมื่นก็สามารถที่จะสั่ง
feeling เดียวกัน ครับ ใช่ใช่
ถูกต้องครับ
สั่งที่นอนไปได้เนื่องถ้าถ้าเอาไปเทียบเท่ากับอ่าในราคาสี่ห้าพันบาทหกฟุตเอาไปเทียบเท่ากับที่ไปเทียบกับยี่ห้ออื่นหรือในร้านเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยเท่ากับว่าของเราเนี่ยของคุณเนี่ยคุณภาพใช้ได้เลย
ถูกต้องครับ ครับ
ใช้ได้
มาตรฐานเป๊ะ
ส่วนใหญ่ลูกค้าซื้อไปมักจะมาซื้อซ้ำหรือว่าไปแนะนำเพื่อนมาซื้อซ้
ค่ะ ค่ะทีนี้ร้านเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆทั่วประเทศก็สามารถที่จะสั่งไปได้แต่ให้เขาลงระบุมาว่าต้องการราคาเท่าไหร่สเปคยังไง
ำได้
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วแล้วก็คือทำคือตรงตามสเปคลูกค้ามีพลาดบ้างไหมคะ
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับ
<chuckles> อุปสรรคในการทำงาน
เนื่องจากว่าที่ที่โรงงานเรามีโรงงานที่ทำตีสปริงเองเราเลยควบคุมคุณภาพได้
ใช่เพราะบางทีก็มีนะคะที่ว่า
อืม
ต่อให้แบรนด์ก็เคยได้เคยเจอมาแล้วเหมือนกันค่ะว่ารับประกันสิบปีแต่ไม่ถึงสิบไม่ไม่ถึง
ครับ
ใช่
ปีก็ยุบมีปัญหาก็มี
ครับ ต้องเรียนอย่างนี้ฮะทางทางโรงงานเราเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ
อ๋อค่ะ
ในการผลิตตัวที่นอนนะครับ
ค่ะ
ตัววัสดุเนี่ยเราให้ความสำคัญมากนะฮะตั้งแต่วัตถุดิบ
ค่ะ ค่ะ
และการตัดเย็บนะครับ เรื่องของดีไซน์นะครับ
ค่ะ
และยิ่งทางผู้บริโภคได้สัมผัสที่นอนเราเนี้ยผมมั่นใจว่าติดใจนะครับ
คือแล้วก็คือเราเราเราก็การันตีตรงนี้นะคะอีกอีกอย่างหนึ่งการที่เราเป็นผู้ประกอบการเรามาออกรายการแบบเนี้ยก็แน่นอนท่านผู้ชมทุกคนสื่อเราก็ออกไปอยู่แล้วแล้วเราก็ให้ความมั่นใจกันอยู่แล้วนะคะว่า
ครับ
บริษัทของเราสามารถที่จะผลิตที่นอนคุณภาพตามสเปค
ครับ
ได้ทุกทั้งปีกและส่ง
ต้องครับ
ให้กับทุกเป็นงานโครงการใหญ่ๆก็รับใช่ไหมคะ
เอาโครงการใหญ่ๆนี่รับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยแต่ละโครงการ
ค่ะ ค่ะ
ตัวสเปคไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับคุณภาพของแต่ละแต่ละโครงการที่ที่ต้องการเราสามารถปรับเปลี่ยนแต่งแล้วก็ให้ทาง
ค่ะ ค่ะ
owner ดูก่อนว่าสามารถใช้งานได้ไหมตามสเปคที่เขาต้องการ
ใช่ถ้าเป็นโรงแรมเขาก็ต้องใช้ของดีๆมากๆเลยเพราะ
ครับ
ใช
ว่า
่
ระยะยาวนะคงไม่มีใครอยากจะอพาร์ตเมนต์โรงแรมสั่งที่นอนราคาถูกเพื่อไปให้ลูกค้าแต่ว่าปรากฏว่าอยู่ได้ไม่นานแล้วก็เสียใช่ไหมคะดังนั้น
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
การผลิตเนี่ยก็ต้องเลือกทางโครงการใหญ่ๆเขาก็จะเลือกของดีๆ
ใช่
ถูกต้องครับ
อะไรเงี้ยแต่ว่าในเศรษฐกิจแบบนี้ท่านผู้ชมบางท่านดูดูเราอยู่เนี่ยก็อยากมีที่นอนดีๆแต่ราคาถูกเราก็สามารถที่จะโทรมาสั่งได้ทีนี้เบอร์โทรติดต่อนะคะก็จะเป็นเบอร์นี้เลยใช่ไหมคะเบอร์ศูนย์
ครับ ใช่ครับ
แปด หนึ่ง
หกสี่เจ็ด
หก สี่เจ็ด แปดสองแปด
แปดสองแปด
สามอันนี้เบอร์ของคุณ
ครับ บรรจบ
มัน
คุณ
ครับ
จบครับ
บรรจบนะคะและทั้งสองเบอร์เลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ถูกต้องครับ
ใช่ครับติดต่อได้ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะคะนี่คือเบอร์ติดต่อโดยตรงเลย
ครับ โดยตรงได้เลยครับ
ค่ะสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยแล้วก็เข้าไป present สินค้าได้
ยินดีครับ
ได้ครับ
ได้ได้ทุกค่ะแต่ทีนี้ทางคุณองค์อาจอยากฝากอะไรกับท่านผู้ชมไหมคะเรื่องประชาสัมพันธ์ว่าเรารับผลิตอะไรยังไงแบบไหน
ครับ
ก็อยากประชาสัมพันธ์แจ้งกับ
ค่ะ
ผู้ที่ต้องการที่นอนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของโครงการถ้าสนใจจริงๆเนี่ยยินดีโทรมาปรึกษาก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาพูดคุยกันเกี่ยวเรื่องของสเปคว่า
ค่ะ ค่ะ
ของเรามีสเปคแบบนี้ทางโรงงานทำได้ไหมราคาเท่าไหร่นะครับเราค่อยค่อยพิจารณากันอีกทีเราจะขึ้นตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับไปดู feeling ว่าที่ต้องการเนี่ยเราทำมาเป็นแบบนี้
ค่ะ อ๋อค่ะ
feeling แบบนี้โอเคไหมถ้าโอเคก็ยินดีเพราะว่าทุกๆตัวที่เราผลิตออกไปเนี่ยสเปคตามเหมือนตัวอย่างทุกทุกประการ
ค่ะ ค่ะ อ๋อคือเราก็ไป
นะครับ
present ว่าแบบนี้แล้วลูกค้าก็เลือกมา
ครับ ใช่
ว่าจะจะเอาประมาณไหน
ใช่
ครับ
แล้วก็ทำตัวอย่างให้ดู
เอาตามลูกค้าเลยใช่ครับ
แล้วก็ถึงว่าให้สัมผัสก่อนว่าพอใจไหม
ถูกต้องใช่เพราะ
ครับ
ค่ะ
บางทีเนี่ยลูกค้ามีความต้องการปรากฏว่าเอาทำขึ้นจริงๆมองว่าเฮ้ยมันนิ่มไปจะให้มันแข็งกว่านี้ได้ไหมเนื่องจากว่าเราเป็นโรงงานเราก็สามารถปรับได้ใช่ครับ
อ๋อ แก้ไขได้ ค่ะค่ะแล้วก็อ่าทุกอ่าปัจจุบันเนี้ยตลาดที่ที่ทำส่งอยู่เนี่ยทั่วประเทศเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับทั่ว
ครับตัว
ทั่วโลกด้วยไหมคะ
ประเทศเลย เออยังยังไม่ถึง
<chuckles> ครับ
ถ้าถ้าทั่ว
ขนาดนั้น
<chuckles>
โลกจะสั่งก็จะยินดีมาก
<laughs> ถ้าออกรายการนี้อาจจะมีโอกาส
ใช่ค่ะเพราะว่าอ่าต่างประเทศก็ส่งไหมคะ
ณตอนนี้เนี่ยเรา
เรามี
ค่ะ
มีพันธมิตรนะฮะก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อนบ้านนะฮะตอนนี้เราส่งออกทางประเทศลาว
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับตอนนี้เราทำกันอยู่นะครับ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็คือเราจะบอกว่านอกเหนือจากในประเทศไทยทั่วประเทศแล้วเนี่ยที่สามารถโทรมาติดต่อเรารับผลิตที่นอน เรายังส่งออกไปได้ใกล้เคียงเพราะช่วงนี้อ่า เอ อีซีใช่
เอ อี ซีถูกต้องครับอืม
อือฮึ
ใช่ดังนั้นอ่าท่านแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งบางคนอยากจะมีธุรกิจน่ะแต่มีตลาดอะแต่ยังไม่มีแบรนด์
ครับ ครับ
สั่งโรงงานผลิตแล้วเป็นแบรนด์ตัวเอง เพราะว่าเราเราถือว่าเอ้ยฉันเก่งอ่ะมีการตลาดเยอะได้ไหม
มีตลาดนะครับ
สั่งได้
เออได้ไหม
อืม
ใช่ไหมคะ
ยินดีครับยินดี
สั่งได้ครับ
ค่ะ
ครับอืม
อือฮึ
เรา
ก็
ที่ที่ค่ะ
สามารถ
ครับทุกวันนี้เนี่ยเราก็ผลิตให้กับเอ่อผู้ประกอบการ
ค่ะ
ที่ยังไม่มีเอ่อสินค้า
ค่ะ
สินค้า
ของตัวเองก็
ค่ะ
ให้เราผลิตให้นะครับตอนนี้เราผลิตให้อยู่ครับ
ค่ะ แล้วทางบริษัทมีบริการหลังการขายยังไงบ้าง
อ๋อ
โอเคครับเรื่องของ
คะ
service นะฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าที่นอนทั่วๆไปนะครับถ้าเกิดได้มาตรฐานเนี่ยนะฮะก็จะมีเรื่องของ warranty อย่างของเราเนี่ยต้องบอกว่าเราผลิต
ค่ะ
double standard นะครับเรื่องปัญหาคุณภาพเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับแต่ถ้าถึงมีนะครับเราก็ดูแลให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่นอนทุกหลังที่ออกจากโรงงานเรานะครับเรารับประกันตั้งแต่ห้าปีถึงสิบสองปี
ค่ะ
โอ
นะครับ
้ ค่ะแล้วส่วนใหญ่ก็ใช้ไม่ถึงก็จะเปลี่ยน
จริงๆต้องบอกว่าโดยทั่วไปครับ
ถ้าถ้าเอารับประกันที่นอนไม่เข้าใจอันรับประกันนี่คือรับประกันสปริงเออเออเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราต้องเปลี่ยน
ครับ ดูกันยังไงใช่ไหมครับโอเค โอเค ครับ
ค่ะ
ของเราเนี่ยต้องบอกว่าเอ่อโดยทั่วไป
ค่ะ
ถ้าเป็นยกตัวอย่างเช่นที่นอนสปริงระบบสปริงก็จะเป็นการ
ค่ะ
ค่ะ
ยุบตัวนะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ผมเชื่อว่าทางผู้บริโภคเนี่ยต้องเจอปัญหานี้
ค่ะ
คือซื้อที่นอนหนึ่งหลังนะครับใช้ประมาณสักแปดเดือนหนึ่งปีหรือสองปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สังเกตได้ง่ายที่สุดก็คือที่นอนจะโค้ง
อ๋อ
เวลาเรารู้สึกนะ
อ๋อ
ใช่เคย
ฮะ
ใช
ที่นอน
เจอค่ะ
่
จะโค้งนะครับ
พอเป็นท้องช้าง
เรามีความรู้สึกว่าเราทีแรกเราก็เคยเจอนะเรานึกว่าเราอ้วน <laughs> เฮ้ย
<laughs> ครับ
ทำไม
มันยุบ
มันอยู่ใช่เราเป็น
<laughs>
อืม
ที่นอนสปริงไหนบอกตอนนั้นก็ยังไม่รู้เรื่องไง
มันบุ๋ม
ครับ
ก็เลยไปซื้อใหม่
ครับ
ยังไม่ทราบค่ะ
ถ้าเปิดกรณีเคสนี้นะฮะที่ถามว่า
ค่ะ
ค่ะ
เรื่อง service หลังการขายเป็นยังไงเรื่องการรับประกันยังไงของเราเนี่ยถ้าเกิดปัญหานี้
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องเราดูหน้างานแค่ติดต่อเรามาเพราะเราเราเก็บ
ค่ะ ค่ะ
Database ของลูกค้าไว้อยู่แล้วนะครับ
อ๋อค่ะ
เราก็เคลมให้เลย
อ๋อค่ะ
อ๋อค่ะ
นะครับ ทั่วไปเนี่ยเขาก็จะเคลมเรื่องของตัววัสดุ
ค่ะ
เฉพาะสปริงแต่เราเคลมให้ทั้งหลัง
ค่ะ เปลี่ยนใหม่และให้เลยค่ะยิ่งบริการดียิ่งกว่า
เปลี่ยนให้เลยทันทีครับ
iPhone นะคะ
<laughs> ครับ
iPhone ปีเดียวของเราสิบสิบสามปี
บริการดีมากเลยค่ะ
ครับห้าปีถึงสิบสองปีครับ
ห้า ห้าปีถึงสิบสองปีนะคะก็มีทุกแบบทุกทุกไซส์
ครับ ทุกแบบครับทุก ทุกขนาดครับ
ค่ะ ค่ะทุก
หรือว่านอกเหนือขนาดมาตรฐานเราก็สั่งทำได้นะครับอย่างอย่างเช่นที่นอนทั่วไปเนี่ยก็มีสามขนาดสามฟุตครึ่งห้าฟุตหกฟุตนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สี่ฟุตก็เราก็ผลิตให้ได้นะครับเจ็ดฟุตเราก็สามารถครับ
ค่ะ สี่ฟุตมีด้วยเหรอคะ
ครับมีครับ
โอ
ที่ไหนทำ
้
อย่างเช่นเอ่อ
สี่ฟุต
เป็นที่นอนเด็ก
โรงแรมนะครับระดับสี่ดาวห้าดาว
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับบางทีเขาเอ่อต้อนรับลูกค้าชาวต่างชาติ
ค่ะ
ค่ะ
ชาวต่างชาตินี่คือสรีระรูปร่างเขาจะใหญ่
ค่ะ
บางทีเตียงสามฟุตครึ่งเนี่ยมันไม่เพียงพอในการพลิกตัวกลับตัวนะครับเขาเลยใส่ให้ใหญ่หน่อยคือสัก
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
สี่ฟุตนะครับก็คือเหลือเฟือสำหรับท่านเดียวนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็จะเป็นสเปคเอ่อนอกเหนือจากมาตรฐานทั่วไปนะครับ
ค่ะ ก็มีสี่ฟุต
มีครับ
มีมีเจ็ดฟุตก็มี
เจ็ดฟุตก็มีครับ
ค่ะเจ็ดฟุตก็หาผ้าปูที่นอนยากไหมคะ
ครับ
หรือรับผลิต
ก็
ต้องสั่ง
ผ้าปูที่นอนด้วย
คือคือตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ปัญหานะฮะเพราะว่าอย่างอย่างเราเป็นโรงงานที่นอนก็จริงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่พุทชุดเครื่องนอน
ค่ะ
ถ้าต้องการเราก็สามารถดูแลให้ได้ครับ
อ๋อ ครบวงจรนะคะ
ครบครับถือว่าครบครับ
ค่ะ ก็ทีนี้ว่า อ่า ในเรื่องของ อ่า การช่องทางก็คือมีเบอร์ติดต่อ ต้องอย่างน้อย อย่างน้อยจะสั่งเป็นล็อตหรือว่าสั่งไป เพราะเราทำผลิตเนี่ยเราก็ต้องโทรติดต่อโดยตรง
ยินดีครับ
ยินดี
นะคะ
ครับ
ทาง ทางท่านผู้ชมก็คงจะแบบต้อง ต้องจดเบอร์กันไว้ว่า
ครับ
เอ๊ะจะสั่งผลิตที่นอน แต่ถ้าปลีกเนี่ยก็สามารถที่จะส่งได้ให้ ให้ได้เหมือนกัน
หลังเดียวก็ได้ครับหลังเดียวก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าเน้น เน้นนิดนึง เพราะว่าหลายท่านก็อยากเปลี่ยนที่นอน ทีนี้ถ้าอยากเปลี่ยนที่นอนเราก็อยากให้นึกถึงอ่ะทางคุณบรรจบและคุณองค์อาจที่มาออกรายการของเราอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นสปอตให้อ่ะไว้ที่ให้
ครับ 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 ครับผม
ให้กับทางรายการทุกวันว่าเพราะว่าเราของเราเนี่ยเป็นสินค้าคุณภาพดีนะคะคุณ
ครับเราเน้นเรื่องคุณภาพครับ
ค่ะ ก็คือ over spec ก็คือหนึ่งคุณสั่งแบบนี้เราทำให้เกินกว่านี้อีกถูกนะคะ
ครับ
ครับ
ในใน ในการทำงานก็คือให้ ให้ความ อ่า ท่านผู้ชมเนี่ยให้ความไว้วางใจได้เลยกับผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ
ครับ ต้องครับ
ค่ะ ตอน แล้วสุดท้ายเนี่ยมีท่าน อ่า พี่คุณบรรจบมีอะไรที่จะฝากบอกหรือประชาสัมพันธ์อะไรไหมคะ
ครับ ครับก็เบื้องต้นนะฮะคือที่นอน
ค่ะ ค่ะ
ของเราเนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบว่าเรามีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับที่นอนเราเน้นเรื่องของดีไซน์นะครับคุณภาพนะฮะแล้วที่สำคัญถ้าทางผู้บริโภคเนี่ยได้สัมผัสที่นอนของเรานะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
มั่นใจว่าต้องติดใจแล้วก็ถ้าจะซื้อที่นอนหลังใหม่ต้องนึกถึงเรานะครับเบื้องต้นเนี่ย
ค่ะ ใช่ใช่
ค่ะ
เอ่อเราใช้แบรนด์ SANDREA
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดยังไงแล้วก็ติดต่อมาทางทางที่ที่เราให้เบอร์ไว้นะครับ
ใช่ใช่ของของเบอร์ หรือว่าติดต่อมาที่รายการก็ได้ค่ะ
ครับ
เพราะพิธีกรเองก็รู้สึกว่าอยากที่จะไปผลิตที่นอนขายเหมือนกัน
ครับ <laughs> ครับยินดีครับยินดีครับอืม
ค่ะเพราะวันค่ะ
อยากจะทดลองใช้ค่ะ
ครับ
ใช่ อยากทดลอง ก็วันนี้นะคะ ทางรายการเนี่ยต้องขอขอบพระคุณนะคะ พี่ทั้งสองท่านมากเลยนะคะ ที่มาแนะนำสินค้าดีๆให้กับท่านผู้ชมนะคะ ทางบ้านชมนะคะ แล้วก็โอกาสหน้าเนี่ยขอเรียนเชิญไว้ล่วงหน้าอีกครั้งหนึ่งเลยเพราะว่าขอดูในตัวของสินค้าเนาะ
ยินดีครับ
เอา เอาบาง บางอย่างในขั้นวัต- วัตถุอะค่ะ วัต- วัตถุการผลิตวัสดุการผลิต
ครับวัสดุครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะ มาประชาสัมพันธ์ให้อีกทีหนึ่งนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆ
ยินดีครับ
ได้ครับ
ค่ะที่ให้คุณ
ครับยินดีครับ
ค่ะ
เสียสละเวลามานะคะ
ครับ
แล้วก็
ยินดีครับ
อ่า ขอให้ กิจการนะคะแล้วมีลูกค้าโทรมาสั่งของเยอะๆนะคะให้ไปทั่วโลกเลยดีกว่านะคะค่ะ
ฮะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้ทางรายการก็ เดี๋ยวกลับไปเบรกกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปพบกับช่วงที่สามกับผู้ประกอบการอีกด้านหนึ่งนะคะเกี่ยวกับอาหารทะเลค่ะ
รายการโดยมูลนิธิเพื่อคนขับรถแท็กซี่ Taxi Driver Foundation